ก็คือการที่ลมหนาวประฐานทัศน์เนี่ยครับมีการท้าที่จะต้องแข่งขันกัน
อืม อืม
ถ้าใครชนะจะต้องเป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยคณะเกษตรไปประกวด The Ambassador ครับ
เออ
ครับผมแล้วก็เรื่องที่พลิกผันอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการที่ เอ่อ คนที่ คนที่ผมปลื้มอะครับไปทะเลาะกับพี่ชาย
เออ
อ่า
เพื่อนพี่ชายผม
เออ
spoil เลยเหรอ spoil เลยเหรอ
อันอันนี้ไม่รู้ทะเลาะเรื่องอะไรยังไงกันเดี๋ยวรอติดตามครับผม
เออเออเออ ทะเลาะอะไรไม่รู้หึงหวงกันหรือเปล่าหรือยังไงนะแบบนี้
ใช่มีตบตีแย่งชิง
ผมรู้ครับผมรู้
เออ
รู้ เอาเลยไหมครับเอาเลยไหมครับ
ผมรู้
ผมรู้แต่ผมไม่พูด
ผมรู้ครับอ่ะ
เออ
แต่เอาเป็นว่าทุกคู่เนี่ยครับก็จะมีเรื่องพีคๆของเราเองทั้งหมดเลย
อ่าฮะ อืมอืม
มีตลอดทั้งซีซั่นครับก็อยากให้ทุกคนติดตามดูครับผม
อืม
ใช่
คือคือซีรีส์เนี่ยมวลมวลซีรีส์เนี่ยประมาณแบบว่าส่วนมากจะสมหวัง
เออ
ในในเรื่องอะไรตอนเราเนี้ยมีอะไรแบบหักหักแบบไม่สมหวังบ้างไหม
อ่
เออ
เอ
า
อเรื่องเราวเรื่องราวของเรามัน
แค่แค่ตอบว่ามีหรือไม่มี
เอาเอางี้ดีกว่า
เอ อ
ผมเปรียบเป็นเหมือน roller coaster เลยดีกว่า
ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า เดี๋ยวก็รู้ครับผมวันที่สิบนี้เดี๋ยวก็รู้ครับ
เออ
ก็ก็ก็รอชมครับรอชมใช่ใช่
บรรยากาศในกองครับอยู่ด้วยกันสนุกสนานอย่างนี้แล้วแต่ละคนนะ ป่วนไหมครับเหมือนจับปูใส่กระด้งอะไรกันไงกัน
ไม่เหมือนนะครับไม่ไม่
เออจริงๆพวกผมก็ไม่ได้เหมือน
คือใช่เลย
ไม่เหมือนครับใช่เลยครับ
ใช่ครับก็จริงๆพวกเราเป็นคนเรียบร้อยกันมากครับผมอยู่ในกองถ่าย
เออ เออ
ถูกต้องครับ
เป็นคนเชื่อฟังผู้กำกับเนาะผู้จัดต้องการอะไร
เออ เออเออ
request มาได้หมดเลยครับ
เออเดี๋ยวพี่เชิญพูดพูดกับผู้จัดต่อเลยก่อน
ดีนะอยู่ในร่มฟ้าไม่ผ่า
ผู้จัดนั่งยิ้ม
เออ
เออ เอาจริงๆเราแต่ว่าบรรยากาศในกองมันก็สนุกเหมือนว่าเราก็อยู่
จริง เออ ใช่ครับจริงๆบรรยากาศในกองสนุกมากครับยิ่งวันไหนที่ทุกคนมารวมตัวกันนะครับคือ
อืม อืม อยู่ครบ
เรียกว่ากองถ่ายแตกครับ
เออ
<laughs> พอทุกคนแบบ
เออเออ
ไม่อยู่นิ่งครับครับ
ทีเนี้ยเราคนที่อยู่นอกเซตกับคนที่อยู่ในเซตอ่ะ แล้วแล้วจะทำยังไงอะเวลาอย่างเงี้ยสมาธิสมาธิอยู่ครบไหม
เออ ก็จริงๆพวกเราก็จะไปมุงดูอะครับถ้าใครถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแซวครับ
เออ
ครับผมแล้วก็จะมีการขิงกันครับ
เออ
ใช่แบบว่าเนี่ย อะไรนะ
<laughs> อะไรนะ
ตอนตอนตอนนั้นที่พี่ ที่พี่แบบเอ่อต้องต้องต้องคัดซีนเลยอะแล้วมาพักอะเราบอกว่าอะไรนะ
ไม่ต้องพูดอะไรนี่
จำได้ไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โห
หมอนิ่งหมอนิ่ง
ใช่ใช่คือคือจะมีการขิงกันอย่างนี้ครับ
เออเออเออ
ครับผมแล้วก็จะมีการแซวกันนอกรอบด้วย
อืม
ครับอ่ะ
ครับผมอ่ะแต่ว่าเรื่องนี้
ตอบไปหมดแล้ว
<laughs> ตอบไปหมดแล้ว
เอาจริงๆเห็นเราเล่นกันอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเวลาถ่ายจริงๆเราเราก็จริงจังกันมากมาก
อืมอืม
จริงไม่ทันละไม่น่าทันละ
เออ เราก็จริงจังจริงๆไม่ไม่
เขา เขาเชื่อกันแล้วเขาเชื่อแล้ว
แต่ แต่เราเหมือนเหมือนเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันเสมอครับแบบมีอะไรที่แนะนำได้อะไรก็แนะนำไป
เออ เออ
แต่อะไรที่แบบอย่างเช่นฮิวเนี่ยก็ก็เหลือเหลือเกินไปอ่ะปล่อยไปเลย
เดี๋ยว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 
อย่าแก้ตัวไหม
อ่ะแก้ตัว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือแบบว่ ในกองอะครับก็อย่างที่เอฟเพูดก็
อ่า
เห็นเล่นกันอย่างเงี้ยแต่พอถึงบทที่มันจริงจังมันต้องแบบกดดันอะไรเงี้ยเดี๋ยว
ทำไมคุณวนคำพูดผมอ่ะ
ตัวให้ไงตัวให้ไง
อ๋อสรุปสรุปโอเคโอเค
เราก็แบบ เราก็แบบอ่าก็มีความแบบจริงจังอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็มีเล่นเล่นบ้างครับเล่นเยอะเลย
อ่า อ่า
พูดไปแล้ว
มีแอบแกล้งแกล้งกันนิดนึง
วนเด้ๆเลยเมื่อกี้
เอามามา
อย่างตอนแบบกำลังจะ
แล้วใคร
ทานทานพูดหน่อย
แล้วใคร love scene หนักหน่วงสุดเลยของเรา
โอ้ โ
โอ้โห
หรือว่าหรือว่าหนักทุกคู่
ห
คู่ไหนคู่ไหน
เลย
คือ
จริงๆทุกคู่อ่ะหนักหมดเลยครับแต่ว่าอยากให้คนดูไปรับชมมากกว่าว่า
เออ เวอร์เลเวลไหน
จะเหมาะสำหรับใครที่สุดครับใช่ครับ
อ่ะ
เออ
แต่แต่ผม กล้าการันตีเลยครับว่าลมหนาวฐานทัศแซ่บมากครับ
เอออยากหมอนขาดเลย
ขายของน่าดู
ใช่ครับ
จริงๆแซ่บๆทุกคนเลยนะ
เอ
จิกหมอนกัน
เออ
อ
แน่นอนครับการันตี
เออ
ถอดเสื้อกันทุกคน
ได้เลย ใช่ครับ
อืม
เห็น body six pack กันหมด
ใช่ครับแต่ความยากถ้าพูดถึงอ่ะ
อาจจะเห็นพุงบ้างนิดหน่อย
คือ เวลาเวลาพวกเราแสดงด้วยกันอ่ะอ่าเราเราเราเล่นเราก็เล่นสุดแต่ว่าตอนจริงจังเราก็จริงจังมากแต่ความยากมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราเข้าฉากซีเรียสด้วยกันมันจะมีแบบความฮาเกิดขึ้นก็คือพอเราสนิทกันมากๆครับจ้องตามันก็จะหลุดขำออกมา
เออ เออเออ เออ เออ เออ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 
ใช่ใช่ใช่
กลับกลับมาที่คนเดิมครับผม
ทำไมทำไมเราจ้องตาแล้วเราหลุดเลยเหรอ
เขาเขาเขากดดันตัวเองด้วยครับ
เอออ๋
อ่าพูดดีพูดดี
ใช่
อ
กดดันยังไง
พอโดนจ้อง
คือผมเป็นคนที่เวลากดดันตัวเองกลัวว่าจะแบบทำไม่ได้อะผมชอบหนีไปซ้อมบทคนเดียวอะไรเงี้ยครับเฮ้ยซีนนี้ต้องเล่นอย่างนี้นะ
เออ เออเออ เออ
ก็คือแบบหนีกดดันแล้วพอเวลาแบบผมหลุดไปที่หนึ่งอย่างเงี้ยผมก็จะหลุดเลย
เออ เออ
อย่างอย่างเพื่อนแกล้งผมสบตานิดนึงทำแกล้งผมอะผมผมก็ขำแล้ว
แค่ตอนกำลังจะเคิมเคิมมองแล้วอยากคิ้วกึกนะ
ใช่อย่างเนี้ยเนี่ยพายุเลยเนี่ยใช่ไหม
หลุดเลย
ครับ
ยอมดิ
เอาเรา
ยอมรับแต่โดยดียอมรับ
เราเป็นเราเป็นแผนกแกล้งเพื่อนเหรอครับ
ไม่ครับคนนู้นครับ
เออรู้
ดูกันมาดูกันมา
อุตส่าห์นั่งนิ่งๆอยู่อีกฝั่ง
คนคนคนที่เล่นเป็นโฟร์ครับขี้แกล้งครับ
เออ เออเออเออเรา
อืม
ผมเป็น
แกล้งเขายังไงเราแกล้งเขา
แกล้งยังไงอาถามโฟร์หน่อยถามโฟร์หน่อย
แกล้งยังไงบ้างแกล้งยังไงบ้าง
คุณคุณโฟร์ก็เรื่องเล่าเยอะเหมือนกันนะผม ไม่ไม่แพ้คนนู้นเลยครับผม
ครับผมก็อยากให้กองมีสีสันครับก็
อ่า
ก็เลยกวนก็เลยแกล้งเวลาใครถ่ายอยู่ฉากซีเรียสอ่ะฉากซีเรียสใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงคุณคุณถามพวกเรายังต้อง
ไปยืนโบกมือ
แก้ตัวแก้แก้ตัวได้ดีมาก
ต้อง
เดี๋ยวกองมันจะซีเรียสครับ
เออเออเออ
แล้วแล้วพวกเราต้องการไหม
มันจะเครียด
ก็คืออยากให้ทุกคนรีแลกซ์
เออแบบนั้น
ซึ่งเครียดกว่าเดิมเพราะว่าโดนหลายเทปกว่าเดิม
ไม่เสร็จสักที
แสงจะหมดแสงจะหมด แสงจะหมดด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะฝากดีกว่าสำหรับซีซั่นของเรานี้เขาเรียกอะไรเป็นตอนสุดท้ายแล้วของ เรื่องทั้งหมดเนาะ
เดือนเกี้ยวเดือนครับ
อืม
ครับผมพวกเรานะครับก็ฝากซีรีส์ Two Moon The Ambassador นะครับเป็น Final Season นะครับเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วบทสรุปความสัมพันธ์ของทุกๆคู่นะครับตั้งแต่ติดตามมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง
อืม ครับ
สอง แล้วก็จะสรุปในซีซั่นนี้แล้วก็ฝากคู่สุดท้ายด้วยนะครับลมหนาวฐานพัดครับผมเป็นคู่ใหม่นะครับ
อืม ครับ
ก็ฝากทุกคนติดตามจะ on air วันที่ สิบ ตุลาคมนี้ทางช่องอมรินทร์ทีวี สามสิบสี่ นะครับ
ครับ
เริ่มวันจันทร์นี้ครับสี่ทุ่มครึ่ง
ครับ
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณครั
ครับผม
บ
ขอบคุณมากครับ โอเคอ๋อที่อยากอยู่อมรินทร์
อมรินทร์
โอเคโอเค
คราวก่อนช่องวัน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้านหน้ากัน
ทันแล้วทันแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเสียงไม่ continue
ง่วงเวอร์สามคนอ่ะ
สมองกูอองไปแล้ว
ใช่ไหมครับ
ยิ้มอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ครับ
ยอมรับแบบนิ่ง
โอเคมาครับผมถ่ายรูปด้านหน้ากันจ้ะ
ๆไปครับพอสนิทมากๆแล้วไปเล่นฉากแบบซีเรียสจ้องตา
เห็นเห็นหน้าไม่ก็ขับแล้วจริง
เอาตรงๆนะฮิวไม่ได้ขำเพื่อนหรอก
แต่เพื่อนอะขำฮิว
อุ้ยหลักฐาน
พี่พี่เรามีภาพเบื้องหลังอะไรอย่างงี้ลงปะจะลงไหน
ก็ลงใน YouTube ลงในอะไรพวกนี้แหละ
ถ่ายถ่ายไว้เยอะปะ
เยอะ
อันนั้นน่ะตัวเด็ดเลยอะเบื้องหลังมีช็อตเด็ดๆเยอะบอกเลย
ไอพี่เขาถ่ายรูปก่อนเด็กๆ ยืนยืนเหมือนโปสเตอร์เลยลูก จัดจัดคู่เหมือนโปสเตอร์
จับคู่เลยจับคู่เลย
จับคู่ครับจับจับจับครับผม
โอเค ค่ะ
ซ้อนไหลซ้อนไหลโอเค
ฮิวหันไปทางนู้นดิ ไม่ เออ
ไม่ไม่ใช่หันทางนี้ถูกแล้ว
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
อืม
โอเคนะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับขึ้นตัวหน่อยครับผมหนึ่งสองสามครับอีกทีหนึ่งครับผมหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวว่าขนม
เบิร์ดต้องเข้าไปมอบด้วยเหรอให้ผมไปอยู่เอาอย่างนี้ให้ผมไปยืนไปอยู่ที่ตรงไหน จริงๆมีมีมาสามถาดเนี่ยไปแล้วหนึ่งถาด
อ่ะโอเค มองกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเคจ้าขอบคุณครับครับผมปังๆครับผมครับผมครับครับโอเย่เมื่อไหร่จะมาถึงไหม
นี่ไง นี่ไงนี่ไงหลักฐาน
ช่องป่วนครับ
เขาไม่ได้ลา
ผู้จัดเป็นคนถ่ายครับ ผู้จัดเป็นคนถ่ายครับ
เฮ้ยคนดูเป็น
ฝากสวัสดีกุ้งด้วยนะ
ได้จ้ะครับผมครับ
ยุ่งอยู่ใช่ไหม
ยุ่งอยู่ครับ กำลังวันนี้วันศุกร์ด้วยครับ
อ๋อใช่ใช่
แกล้งน้อง
นะ
อะไรแกล้งน้อง
ครับผมโอเค
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไว้ไว้มาเที่ยวกันใหม่นะ น้องไว้มาเที่ยว